FailTV ทีวี
ไม่มีความหวัง
ไม่มีความหวัง มาอาจารย์เริ่มเลย
นี่
ไอ้
บอล
วันนี้ให้คุณเยอะแล้ว
สวัสดีครับ เฟลทีวี
เราทำอะไรกัน
วันนี้เราเริ่มกันด้วยเขาเรียกช่วงนี้ช่วงชื่อช่วงอะไรนะ
ดื่มไป คุยข้าวไป
หมดเลย
กูยังไม่ได้ดื่มเลย
มึงมาช้า วันนี้เริ่มกันด้วยข่าวแรกเลยวันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่
ผมพูดเรื่องนี้ทำไม
ที่ 3
13 มกราคม 2555ราคา
วันนี้วัน
ข่าวนี้กูไม่ถนัด
เยอะเยอะเริ่มเยอะเอาข้าวพิเศษเลยดีกว่า
ข่าวพิเศษตอนนี้ยืดยาวใหญ่แล้วตอนนี้นะครับ เมียพิเศษนี่คุณการวิภากรอดีตภรรยาของ
ไม่ต้องออกชื่อจริง เอาชื่อเล่นพอ
คุณกอ
คุณกอ
กอการ
ครูกอเมียคุณสอ ออกมาแถลงค่ะ
ก็คุณการนั่นแหละคุณการไปเลย
ไอ้เหยียดแม่ง
จะ
เนี่ย
ขาดทุนที่ผ่าน
มากอทำไม
ข่าวกูฮาตรงนี้แหละตีกูจังเลยเนี่ย
ขาดทุน ว่ามึงขาดทุนมา
คุณ
เอาคุณการนี่แหละ
ถ้าคุณก่อเป็นยังไงวะ
คุณก่อได้เต็กก่อเต็กก่อได้
คุณก่อการกันเนี่ยคุณก่อ
คุณก่อการอดีตภรรยาคุณสอเสก
เออ
เปิดบ้านแถลงข่าวที่นันทวัน
อืม
ยืนยันว่าเสกได้กลับเข้าบ้านจริง กูถามจริงๆนะครับ
กูว่า
มึงเห็นเสกไหมดูหน้าเสกเป็นไงทำหน้าพี่เสกดิ
กูว่ามันไม่ไป
สภาพเดินยังแย่
<laughs> กูก็ว่ามันไม่ไปหรอกถ้ามันกูว่ามันนะคนดีๆถ้าไปนะ
สภาพเดินแกยังแย่และแกเดิน
มันไม่ไป
เขาว่าอะไรแกปั่นจักรยาน จากโรงพยาบาลไปเรียกแท็กซี่
โอ้ยเดินสามก้าวว่าบุญแล้วพี่เล่น
บอกว่านะพี่เสกจริงๆอ่ะที่แกเดินไปสะกิดคนไข้อ่ะ แกไม่ได้ไปให้กำลังใจว่าสู้ๆนะอะไรไม่ใช่นะ
แกไปทำอะไรวะ
มีช็อตนั้นด้วยเหรอมีช็อตแบบนั้น
มีไหม
แกไปทำอะไรวะ
พี่เสกครับมีไหม
ขอแบ่งมา
<laughs> มีไหมขอแบ่งสักเคี่ยงนึง
พี่เล่นมีอีก
มีอะไรวะ
น้องน้องกับแม่ออกมา มึงรู้ว่าพี่เสกมีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน
พี่เสกกันนะ
แล้วให้น้องมึงเห็นโหมึงต้องเห็นน้องสาวทำผม
เฮ้ยกูเห็นแก
มึงเห็นน้องสาวทำผมอะ
น้องสาวแกตัด undercut แล้วก็รัดเปียอะไรเฮียอะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูเลยนะกูนึกว่าแหนบไปย้นผม
เอาซะหน่อยอะเราไว้ข้าวนี้มึงอันละบาท50 บาทเอาไหม
อ่ะ สำหรับท่านนะครับที่ มีตังแบงค์50 บาทอะไอ้สีน้ำเงินใช่ไหมปัจจุบัน
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยอย่างเพื่อนผมเนี่ยก็ คนนี้แหละเก็บตังค์ แบงค์50
คนนี้เปลี่ยนสีทำไมเปลี่ยนสีบ้านมันนะ
แบงค์50
ตอนนี้เสียสีม่วง
แฮปตังค์แม่เวลาขายของได้แบงค์50มาก็แฮปตังค์แม่ไว้เก็บสะสมไว้ครับต่อไปมีมูลค่าแล้ว
ไม่นานแป๊บเดียว
น่าจะไม่เจริญนะรายการเราเนี่ย
แป๊บเดียว
แบงค์ใหม่ก็ สีออกเป็นคล้ายๆแบงค์พันนะผมว่า
โอเค
ไม่มันฉลอง
ฉลองเลยวะ
วันครบรอบ
อันนี้มันเป็นแบงค์ยังไงวะ
มันออกมามันมีวาระพิเศษ
เหรอ
มันแค่ว่าออกมา
เอาแสดงว่าใช้แป๊บเดียวดิแต่แถลงการอย่างนี้นะว่าจะใช้นานนะ
มันก็ไม่มันก็ไม่ มันไม่ใช้แป๊บเดียวหรอก
เฮ้ยแต่ในข่าวบอกว่ามีมูลค่า50 บาทเหรอ
ไอ้สัตว์แบงค์50มันก็กี่บาท
อ๋อเหรอ
อ่ะข่าวต่อไปเลย
ดูข้าวกูดิกูว่า
<laughs> เฮ้ยเตรียมมา
กูเตรียมแล้ว
เหี้ย
โอ้ไม่เอาอะ
แม่งนั่ง นะ
ข้าวกูข้าวใหญ่เลยมึงรู้ป่ะไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมตอนนี้มึงรู้ไหมข้าวใหญ่ตอนนี้ใหญ่สุดเลยนะมึงรู้ป่ะอะไร
โอ้ยเล่นไม่ทันนะได้เล่มดีอะ
มึงรู้ มึงรู้ว่าตอนนี้ข้าวใหญ่เลยรู้ป่ะอาจารย์
เข้าอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
รถดี49 บาทเลย
รถดี49 บาทเอาไปดูใกล้
49 บาทเลย
ไปใกล้ดิ
ไปใกล้ดิ
ฮะไม่เป็นไรตรงนี้แหละแค่นี้แหละพอมันไม่หาเลยนะตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวกูข้าวกีฬา
เอาดูดวงกันหน่อยดีกว่า
ไอ้ยมึงเกิดวันอะไรเนี่ย
กูเกิดวันพุธแต่ตอนที่กูเกิดใหม่ๆกูเข้าใจกูเกิดวันศุกร์มาตั้งแต่เกือบ20 กว่าปีเลยเว้ย
เฮ้ยชีวิตมึงผิดพลาด20
จนกู
กว่าปีเลยวะ
กูเพิ่งรู้ว่ากูเกิดวันพุธอะ
เกิดปีอะไรเกิด
เฮ้ยวันพุธเขามีกลางวันกลางคืนนะเว้ย
อ่านดวงวันศุกร์มาตลอดเลย กู6:58
กลางวัน
กลางวันเฮียพระบอกกลางคืน
เฮ้ย
6 โมงเช้า6 โมงเย็น
มึงเชื่อพระเหรอ
6 โมงเย็น6 โมงเย็น
อ๋อ
มึงเชื่อพระเหรอ
6:58พระบอกกลางคืน
เดี๋ยวนี้เชื่อพระแล้วเหรอ
เอาละครับอาจารย์เข้าไอ้มีเข้าบันเทิงสักหน่อยดีกว่า
ก็บันเทิงนี่ดีกว่า หนัง ATM เดี๋ยวเราจะไปดูหนัง ATM กัน
โปรโมทเรื่องนี้ ATM
เออ ATM
มีพี่โจ๊กโซคูพี่เต๋อชนวิทย์แล้วก็
พี่ป๊อกแคลอรี่บาบา
เล่นได้เหรอ
มีพี่ป๊อกเขาไม่ได้มา
เล่นสิครับ
เหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มี
เฮ้ยบ้า
เรื่องสุดท้ายดูเรื่องอะไรจำไม่ได้ละ
เขาโดนรถชนอยู่
โจ๊กโจ๊ก
นี่มึงอ่านข่าวใช่ไหม
โจ๊ก อ่านข่าวไอ้เหี้ยอ่ะกลับมาอ่านข่าวอ่ะให้กูทำไง
โอ้ยพูดไม่พอนี่ออกคือ
ก็มาอ่านข่าวดิคุณเนี้ย ยังไง
นี่วันนี้นอนไหนเนี่ยคุณหมีเนี่ย
มัน นอนโอ้โหนอนบ้านนี่กูมีบ้านนี่
เหรอ อืมก็ไม่รู้ว่าอยู่กรุงเทพก็ไม่เห็นนอนบ้านนี่
เนี่ยเห็นไหมกู ก็โดนกูอย่างเงี้ยตลอด แต่เอาอีกอ่ะอีกข้าวดีกว่าข้าวใหญ่เลยเนี่ย
อ่ะ
สันไหล23 บาทเลย สันไหล23 บาท
คุณหมี
กูบอกตรงเลยมันรวยนะหรือไงเนี่ยเอาลงมาเนี่ยเอามาลงเนี่ย
เกิด
ทำไมมันเปลืองกันนะก็ได้นะกูไม่ได้อยากรู้หรอกสันไหล23 บาทกูถามจริงวันนี้กูตื่นมาตอนเช้าแล้วตื่นมาเจอสันไหล23 บาทกูดีใจไหมอาจารย์
ไอ้ คุณหมีเนี่ยเขามันโฆษณา
ใครอยากรู้อ่ะ
ฮะ
ถ้าไม่มีโฆษณาหนังสือพิมพ์มันจะอยู่ได้ไหม
กูไม่ได้อยากรู้ กูไม่อยากรู้กูไม่อยากรู้ไงกูไม่ได้อยากรู้ไง
หิวหิวหิวพูดมากหิว
ไม่ต้อง วันล่างเนี่ยสมมตินะ
กินทานก่อนดีกว่าดื่มน้ำก่อนให้ชื่นใจแล้วเดี๋ยวค่อยพูด
ฮะ
กูหิวข้าวอ่ะนี่เทสโก้โลตัสหมูนะแดง
เนี่ยคุณมาบอกคุณจะอ่านข่าวกีฬาคุณก็ไม่อ่านเนี่ย
ไม่ใช่ อย่างหมูเนี่ยกูไม่ตื่นมาตอนเช้ากูอยากรู้หมู115กูอยากรู้กูฉีกออก
เฮ้ยไอ้นี่
กูไม่ดู
ไอ้เหี้ย
เพราะไง
หนังสือพิมพ์ป้าจีด
เอา
กูมีป้าจีดปูโต๊ะไข่ก๋วยเตี๋ยวต่อกูต้องไปคืนป้าจีดแม่งเอ้ย
โอ้โหแล้วทำ
แม่ไอ้เหี้ยหมี
เนวินครับ
บอกจะคว้าอีกแชมป์หนึ่ง
คว้าแชมป์อะไรครับ
ลีกครับไงหลังจากที่
เจอกับท่าเรือ
แต่ท่าเรือ
ชนะไปท่าเรือไม่เล่น
ทำไมท่าเรือไหม
ไม่ได้เงินรางวัลเอ้ยไม่ได้เงินรางวัล
มึงรู้ว่านักเตะท่าเรือบอกไว้ว่า จะไม่เล่นจะไม่ชิงแบบนี้นะเว้ยถ้าไม่จ่ายเงินเดือนก็ไม่จ่ายเงินเดือนมัน
อ้าวทำไมอ่ะ
นักฟุตบอลไม่มีเงินเดือน
โหนี่มันบอลหัวขวยวะเนี่ย
สุดยอด
ไอ้เหี้ยบอลอบตบ้านแถวบ้านยังเตะกันได้แม่ละ100 200 โธ่
แต่กูก็ไม่ลง
โอ้โห ข้าวมันเยอะวะเดี๋ยวนึกก่อน
ข้าวมันเยอะบอกแล้ว
อะไรนะเนี่ย บอยปกรณ์ได้อ้ำแล้ว
เฮ้ย ได้ยังไง
ไม่ใช่
เจมส์ฟิตปังโชว์หุ่นล่อเป้าล่อเป้า
นอกประกอบมันนะ
พี่เจมส์เนี่ยเขาก็ทักผมมานะแต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
เอ้ยแต่ตัวจริงรอดเลย
เหรอ
ไม่เจอแล้ว
เฮ้ยแต่ตัวจริงพี่เจมส์ตัวใหญ่แต่ขวยเท่าขวยเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ขวยไม่มองช้างเลย อ๋อไม่ได้พี่เจกูถ้าอุ้ยบอกต่อถ้าพี่ขวยพี่เจมขนาดนั้นนะ
ไม่ค่อย มีข้าวอะไรเลย
อันนี้เลยดีกว่า หลบให้ดีเลยนะอย่าไปแถว กุยบุรีนะโดนฆ่านะตัด
ทำไมวะ
โดนช้างตัดเอาขวย
ไม่เห็นคำเลย โอ้ อันแนะนำหนังดีๆดีกว่าตอนนี้ก็มี
เออนั่นดีกว่าตอนนี้
เข้าโรงแล้วนะวันนี้ก็มี
วันนี้เลยวันนี้เลย
วันนี้ครับสำหรับวันนี้รักเว้ยเฮ้ย
รัก เออ
หนังที่ทุกคนอย่าไปดูเลย
นำแสดงโดย กูว่าไม่น่าจะฮาว่ะ
กูว่ามันหาโปรโมทป่ะ
เรื่องนี้คุณหาแน่นอนแต่คุณเข้าไปในโรงรับรองเงียบกิ๊บ
ทำไมวะ
ทำไมวะ
ไม่ตลกไอ้เพื่อนนี้ผมเคยเจอมาแล้วหลายทีแล้วไม่ตลก
คุณจะเอาทัศนคติคุณมาวิเคราะห์คุณต้อมยา
อันนี้ความคิด ส่วนตัวความคิดส่วนตัวความคิดส่วนตัว
สำหรับกูนะถ้าแนะนำในหนังรอบสัปดาห์เลยนะ มึงกูเพื่อนกันจะวันตายหนังดี
อันนี้ผมก็ไม่แนะนำ
หนังโหหนังดี
ผมแนะนำเรื่องอะไรรู้ป่ะ เพื่อนกูรักมึงว่ะ
ไม่ฮะเอ้ย
ได้ชิดเพียงลมหายใจ
นี่ นั่งเลยนะโปรแกรมมันพูดอะไร เพื่อนเนี่ย ไปแล้วไม่มีวันหายนะเว้ย แต่เกลือเนี่ย เกลือเนี่ยเป็นก็ไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยสกปรกไอ้สัส
ไม่ได้ช่วงนี้ฮอต ช่วงนี้อาบน้ำแร่
เปลี่ยนหมอนใหม่
อาบน้ำแร่เขาบอกน้ำแร่ไปอาบแล้วจะหาย
น้ำแดงมาก็ได้อะ ไอ้เหี้ยคนที่แช่ก้อนน้ำมึงเป็นอัมพาตอะ
ก็เห็นด่างกันทั้งตัวเลย เอ้ยหมดแล้วแหละข่าวตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสำคัญ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งทิ้งท้ายแล้วกันนะเสื้อเด็ก
เรื่องอะไรกี่บาท
ฉลองวันเด็กฉลองวันเด็ก
เด็กเล็ก ฉลองวันเด็กเสื้อเด็กเล็กรถ
เอาเราแน่เราแน่
ฉลองวันเด็ก
นี่เสื้อมิกกี้เมาส์ตัวละ99 บาท
อือหือ
ลองไปหาใส่กันได้มีทั้งมิกกี้เมาส์เบนเทนแล้วก็แองกี้เบิร์ด
ที่ไหน ที่ไหนที่ไหน
บิ๊กซีบิ๊กซีมีทั้งบิ๊กซีธรรมดาและบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า
ไอ้เหี้ยบ้านเราไม่มีบิ๊กซี
มี
มีเหรอ
บ้านมันบิ๊กซีเลย
มีอ่ะมีปะ
บ้าบ้านเราไม่มี
ไม่มี
เราสดๆนี้ไปเลย
สดๆอย่างนี้แล้วมีเพิ่มตอนท้ายเพิ่มมันดนตรีนิดหน่อย
อัดอย่างนี้ไปเลยอ่ะ อ๋อไม่ตัดเลยอ่ะ
ไม่ตัดยาวๆไปเลย
ไอ้ คำยามีตูดมีตูด
ไม่มีไม่มี
ไม่ต้องพูดเติร์ดเฮียแล้ว
เอาวันหลังเอาวันหลังบอกดิตูดผมไม่ได้
โถ่ไอ้ตูด
เออ
ไอ้ตูด
อืม
ไอ้คุย ไอ้คุ ไอ้คุยไอ้ยี่ ไอ้ยี่
มึงตูดก่อนอ่ะ
มึงต้องโตช้ากูอะไอ้คุย
ตูดเออไม่มึงก็เออช่างแม่ง
ไอ้คุย นะครับ พบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นเทปนี้น่าจะ on air ก็ขึ้นอยู่กับ พี่เขานะ ว่าจะช้าหรือเร็ว
วันอาทิตย์ผมก็
ข่าวอาจจะเก่านิดนึงแต่ก็พยายามจะอัปเดตใหม่ๆมาให้นะ ขอบคุณทุกคนมาก
แล้วมึงจะเล่นกีตาร์ทำไม ทุกทียังไม่เคยเล่น
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
ไม่ใช่เขาเล่นไอ้นี่ไม่ตายหรอกเธอ
ไอ้บ้าเล่นไม่ตายหรอกเธอ
เขาเล่นเป็นเซต กูเล่น
เส้นละกี่บาทอะ
กูไม่เล่นกูเล่นเป็นเซตพี่เต้บอก
นี่จะลาไม่ได้คนจงมีความสุขมากๆแค่นี้นะ
ที่เก่านี่อะไร
ฮะ
เก่า
เนี่ย
ข้างหลัง
นี่อะไร
จะขัดดิจะได้จบสักทีนานแล้วเนี่ย
ก็
เอ้า
ก่อนจะลาเทปนี้ไปนะ ถ้า ว่างตรงถ้ามันเกิด3เม้นต์นะไอคลิปเนี้ยนะมันมีอีก เราไม่เม้นเองนะเราจะไม่เม้นกันเองนะ
ก่อน เอางี้เลยกันเพื่อนๆเราขอฝากไว้ถ้าชอบพวกเรานะ
เออ อืม
เขามาดูใน FailTV
อืม
เขามาดูที่เฟลเลยบอกไป
เฮ้ย ครับตอนนี้
โปรโมท
FailTV นะครับ FAIL นะครับชื่อขึ้นด้านล่างนะครับ FailTV TV not hope นะครับหรือว่า FailTV TV ไม่มีความหวังมี แฟนเพจแล้วครับตอนนี้เพราะว่าเรามีสมาชิก
โอ้ดังเลย
มากกว่า
25 คน
25 คนแล้ว
เรามีแฟนเพจทั้งหมด28 คน
28 คนนะครับ
28 คนแล้วอ่ะ
ฝากชื่อชัดๆอีกทีหนึ่ง
FailTV TV ไม่มีความหวังนะครับ search ใน FailTV ได้เลย